สวัสดีครับนานะวันนี้ผมจะมารีวิว รอกตัวใหม่ของเรียวบีนะครับ เป็นรุ่น SMAP SS Vela นะครับผม ตัวนี้ รอบ 5.0 ต่อ 1 นะครับผม ตัวนี้เบรกได้ถึงประมาณ 20 กว่ากิโลได้ครับผม เบอร์ 4,000 น้ำหนักตัวจะอยู่ประมาณ 275 กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน นี่ครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแขนคู่นะครับผม มีแขนมา ตัวนี้เป็นเกลียวเดินหน้าเป็นระบบ 2 ชั้นนะครับ นี่ครับผม ตัวงานจะเป็นวัสดุกันน้ำเค็มด้วยนะครับนะ เกลียวเป็น 2 ชั้น นี่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้จากเดิมๆก็จะมีแผ่นชาร์จให้ มีถุงแถม แล้วก็มีตัวกันรุนนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราแกะจากถุงออกมาให้ดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวขอปรับเป็น ยาวหน่อยหนึ่งครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้รุ่นของแท้นะครับ มาดูขากันตัวนี้เจแปน แล้วก็ต้องมีรหัสของทางบริษัทนำเข้านะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนกล่องหน่อยนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 4,000 นะครับ จะเป็น SMAP XX Bella นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวเชือกหลังออกก่อน นี่นะครับผม ตัวปรับนี่นะครับ รูที่ใส่ก็จะปรับซ้ายขวาได้ครับผม มีตัวล็อกขานะครับผม ตัวนี้เป็นงาน 7 ลูกปืนนะครับผม เบอร์ 4,000 นี่หนักอยู่ ประมาณ 275 กรัมนะครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้เป็น spool ลึกนะครับ ถ้าเบอร์ 1,000 เบอร์ 2,000 จะเป็น spool ตื้นครับผมเนี่ย ให้ดูเก็บสายได้เยอะมากครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ขากันดูนะครับผม นี่ครับ ตัวขานี้ก็จะเป็นระบบเกลียวนะครับผม เกลียวจะเป็น 2 ชั้น ก็หมุนเดินหน้าอย่างเดียว ครับผม นะครับ แล้วก็ปรับขาล็อก นี่ครับ SMAP สวยงามมากครับตัวนี้ ฝาเบรกก็จับเต็ม นะครับเบรกเป็นล็อกนะครับผม แบบเบรกปักเป็นล็อก แล้วก็จับหน้าเต็มครับผม ตัว roller นี่ก็มีลูกปืนอยู่ข้างในครับผม สวยจริงๆครับตัวนี้ นี่ครับ 7 ลูกปืน เป็นลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ เดี๋ยวดูความลื่น โอ้โห สุดยอดมากครับนะ แขนก็ทำได้ balance มาก เป็นแขน คู่นะครับผม เนี่ยดูการ balance สวย ทำได้ดีมากครับผมตัวนี้ สนใจก็สอบถามรายละเอียดที่น้าตั้วเรียวบิฟิชชิ่งได้นะครับใน Facebook สามารถสอบถามใน Messenger ได้ครับผม ลื่นมากครับผม รับรองไม่ผิดหวังแน่ ครับผม เสียงก็ กลางๆไม่ดังมาก แล้วก็ไม่เบาเกินไปครับผม สวยจริงๆ ขอบคุณนะครับนะมีรายละเอียดอะไรก็สอบถามกันได้ครับผม ขอบคุณนะครับผม แล้วเดี๋ยวมีรุ่นใหม่มา เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม